เปิดตัว realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition รุ่นพิเศษที่ไทยวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษจากทาง realme อย่าง realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition เผยมาแล้วนะครับ ล่าสุดทาง realme ประเทศไทย ก็ได้ยืนยันเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ที่บ้านเราในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ครับ โดยสมาร์ทโฟน realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition มาในดีไซน์สุดพิเศษ ที่มีตัวเครื่องสีดำแดงประทับโลโก้
พร้อม
Coca-Cola ไว้ตลอดความยาวของตัวเครื่อง พร้อมกรอบกล้องสีแดง โดยมีฟีเจอร์เด่นเหมือน realme 10 Pro 5G รุ่นมาตรฐานทุกประการเลยครับ คือ มีกล้องหลังตัวหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล Pro Light Camera มีหน้าจอขนาด 6.72 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 6955G ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SuperVOOC สมาร์ทโฟน realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition มีราคาที่อินเดียอยู่ที่ 29,999 รูปี หรือประมาณ 8,600 บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ